โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะมิคกี้แต่รถสวยนะกับรถอยู่ด้านหลังผมนะฮะวันนี้เป็น special อีกหนึ่งงานที่ทางร้านของเราเนี่ย ได้ทำ บ่อยพอสมควรคือการเคลือบหลังคาผ้าใบนะฮะสำหรับรถเนี่ยหลายๆคันเนี่ยที่ ซื้อมาเป็นหลังคาผ้าใบเนี่ยเขาเคลือบกันเนี่ยก็จะมีอย่างที่ท่านเห็นนะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะทำการเคลือบเนี่ยเราทำอะไรบ้างหลายๆคนยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้ผมพาไปให้ดูกันแล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะกลับกล้องก่อน นะในส่วนของคันนี้เป็น Z4 นะครับคันนี้มาถึงร้านเนี่ยเรายังไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเรียบร้อยสวยงามอยู่แล้วไม่ได้สกปรกอะไรตัวรถ wrap มา รถ wrap สีด้านมานะครับที่คุณเห็นขั้นตอนที่ทำอยู่ในตอนนี้ก่อนอื่นน่ะก่อนที่เราจะทำถึงขั้นตอนนี้ถ้าปกติถ้าไม่ได้ล้างรถมาเราต้องล้างรถก่อนแต่ก่อนล้างรถอ่ะเราจะต้องทำใช้ตัวกลิ้งที่เอาไว้ดักขนแมลงดักขนสุนัขดักขนแมวเนี่ยฮะมากลิ้งก่อนตัวกลิ้งเสื้อผ้านั่นแหละนะครับกลิ้งเสื้อผ้าน่ะมากลิ้งข้างบนนี้ก่อนเพื่อให้ขนหรือว่าฝุ่นส่วนใหญ่ออกไปก่อนค่อยมาทำการล้างแล้วก็มา steam ถ้าปกติถ้าล้างรถนะคันนี้ก็จะเข้าในสู่ในลายล้างก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปใน steam อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยก็คือขั้นตอนการ steam นะครับคือการทำความสะอาดชนิดหนึ่งนะฮะกับผ้านะครับซึ่งจะใช้เครื่องไอน้ำเครื่องไอน้ำเนี่ยก็คือเป็นเครื่องที่ทำความสะอาดผ้าที่ซื้อตามห้างนั่นแหละเหมือนกันเลยแต่ที่ผมอยากให้เห็นก็คือว่าเดี๋ยวผมเอา อะไรให้คุณดูนิดนึงนะเครื่อง steam เนี่ยมันคือเครื่องไอน้ำนะครับจากเนี่ยผ้าสีขาวๆนะครับก็จะดำอย่างที่คุณเห็นนะตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้2รอบกับหลังคาผ้าใบเพราะว่าหลังคาผ้าใบคันนี้ไม่ได้เป็นรถใหม่ป้ายแดงอาจจะเป็นรถที่ใช้มาแล้วประมาณ2ปีซึ่งจะบอกได้เลยว่าสกปรกแน่ๆนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทำมาเนี่ยคือถ้าอายุการใช้งานตั้งแต่6เดือนขึ้นไปเริ่มรู้แล้วเริ่มมีความสกปรกเกิดขึ้นแล้ว การทำความสะอาดแบบนี้ข้อดีของมันก็คือเป็นการดันฝุ่นขึ้นมาวนเข้ามาที่ผ้านะครับแน่นอนว่าสะอาดแน่นอนเราจะทำอย่างนี้ประมาณ2รอบไม่มีผลกับผ้าใบและผ้าใบจะตึงด้วยนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับอีกสักครู่หนึ่ง เราจะให้ดูนะครับว่าผ้าใบเนี่ยมันสะอาดขึ้นนะครับจากการกระบวนการการทำความสะอาดแล้วก็ถึงจะไปเคลือบแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการเคลือบผ้าใบเนี่ยเดี๋ยวเราจะอบด้วยเครื่องอบอินฟราเรดที่อยู่คันข้างบนนี้ด้วยนะครับก็ใช้เวลาในการทำประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะฮะถ้ารวมล้างรถแล้วก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็ใช้เวลากันระดับหนึ่งเลยเหมือนกันเพราะการทำความสะอาดนี่เหมือนซักผ้าเลยฮะนะครับผ้าใบก็เหมือนผ้านั่นแหละนะครับแต่โชคดีข้อดีของผ้าใบรถยนต์เนี่ยมันแห้งง่ายนะครับแล้วก็รวมถึงมีเนี่ยตรงนี้มันจะมีรอยเห็นปะเราต้องทำทางทั้งสองฝั่งนะครับจะมีรอยอยู่อย่ากดแรงอย่างนี้เริ่มเปลี่ยนผ้าได้แล้วอ่ะสองฝั่งแล้วเปลี่ยนผ้าได้แล้วเนี่ยพาดูนะครับนี่รอบแรกนะครับนี่ความสะอาดผ้าปกติสีขาวนะครับนี่อันนี้ดันออกมาก็จะเป็น ดำๆอย่างนี้อันนี้เห็นไหมครับ ทำอย่างเงี้ยหมด2รอบนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นสวยงามนะครับสำหรับ Z4 คันนี้เดี๋ยวเคลือบเสร็จนะครับพามาดูกันแต่ว่าอาจจะไม่ทดสอบเพราะว่าการทดสอบเนี่ยมันก็ทำให้น้ำยามันสูญสิ้นและหายไปในการทดสอบด้วยแต่รับรองว่าไม่กินน้ำแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวพามาดูกันเล็กน้อยเท่านั้นเองนะตอนนี้โอเคมากขอบคุณครับสวัสดีครับ